รถไฟฟ้าปลอดภัยจริงหรือเปล่า ใช้งานจริงแล้วจะเป็นอันตรายไหม จากอุบัติเหตุรถยนต์ไฟฟ้าชนกับเสาไฟฟ้าไฟวอดทั้งคัน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาไว้ว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลที่ช่องเวดันการันตีอย่างนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาสรุปเหตุการณ์นะฮะจากอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนช่วงช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ามีรถยนต์ไฟฟ้านะครับเทสลาเนี่ย คาดว่าเป็น Tesla Model สาม รุ่น Performance นะครับขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ เสียหลักนะฮะชนเข้ากับเสาไฟฟ้านะครับ หน้าปั๊ม พี ที บริเวณถนนพระรามสองขาออกนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักนะครับ แล้วกว่าจะดับได้เนาะซึ่งมันก็ทำให้เกิดความสั่นคลอนความเชื่อมั่นว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นรถยนต์ไฟฟ้ามันน่าใช้หรือเปล่าหรือมันอันตรายไหมเนี่ยดูดิไฟลุกกว่าจะดับได้นานขนาดนี้นะครับ ก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมก็เลยอยากจะชวนทุกคนว่าเฮ้ยมาดูกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ ก่อนเกิดเหตุเขาใช้รถยังไงนะครับ เกิดเหตุเป็นยังไงรับมือจัดการยังไง และหลังจากนี้เราจะมีวิธีการรับมือแบบไหนในซึ่งเราจะอ้างอิงจากต่างประเทศมานะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเป็นส่วนๆกันเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาพูดคุยประมวลเหตุการณ์นะครับที่เทสล่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นเคสแรกเลยของเมืองไทยเนาะที่ชนแล้วเกิดไฟไหม้ลุกไหม้วันนี้ผมมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เขาจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุชนกันนะที่หน้าปั๊ม พี ที นะครับ ว่าเป็นยังไงวันนี้ผมพูดขอเชิญคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคุณปอนนะครับ สวัสดีครับคุณปอน
สวัสดีครับพี่
ตอนนั้นคือคุณปอนอยู่แถวไหนครับ
ตอนนั้นอยู่ตรงเลยด่านชั่งน้ำหนักสมุทรสาครมาได้ประมาณเกือบสองกิโลครับ
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นครับในวันนั้นครับ
ขับปกติเพราะว่ารถมันค่อนข้างมันไม่ถึงกับโล่งแล้วมันก็ไม่ถึงกับติดแล้วมันก็ทิ้งช่องให้แบบว่าก็คือรถแบบเปลี่ยนเลนได้พี่แล้วอยู่ดีๆมันก็แบบมีเสียงฟู่แล้วก็มีปาดหน้าเราไปอย่างเงี้ยใช่ออดี้ครับแล้วก็เทสลาตามไป
อันนี้เรามาคุยกันเนาะเราอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อเกิดความเข้าใจเราจะไม่ได้คุยในเรื่องของว่าเอ้ยตำรวจจะไปสืบสวนใครผิดใครถูกอันนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับแต่อันนี้พี่อยากจะคุยในมุมของว่าเออสถานการณ์มันร้ายแรงขนาดไหนทำไมอยู่ๆรถมันถึงติดไฟได้เนาะอ่าตัวเนี้ยที่พี่ดูนะครับรถที่คุณปอนส่งมาให้เนี่ยเป็นรถ Audi ที ที สีเหลืองนะครับเป็นตัวสปอร์ตเลยพูดง่ายๆเทสลาเข้ามาด้วยกันหรือมาคนละคันไม่เกี่ยวกัน
มาด้วยกันครับพี่เขามาด้วยกันน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นเป็นญาติกันอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับรู้มาด้วยกันแต่ว่าเขาทิ้งกันประมาณประมาณสองคันรถบัสอยู่ แต่ว่าเขาเขาแข่งกันนะ
เราคาดว่าตอนนั้นขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับโอ้
เกินแน่นอนที่เกินสองร้อยแน่นอน
ตกใจ เกินสองร้อยโอ้โห
คือเขานำผมไปไกลมากพี่คือเขาแซงปุ๊บปุ๊บเขาด้วยความเร็วแล้วนำไปไกลมากไม่ถึงสิบนาทีพี่ผมขี่ตามตูดไป
ครับ ครับ
แต่ว่าผมผมขี่เลนเดิมเนี่ยแล้วผมขี่ไปปุ๊บผมเห็นไฟหวอเสร็จปุ๊บผมก็มองเฮ้ยรถอะไรชนเสาวะแต่ผมยังเห็นไม่ชัดเพราะว่าเทสล่ามันสีดำใช่ไหมที่มันชนเสาอยู่อะ
อ่า ครับ ครับ
แต่พอผมเลยไปหน่อยปุ๊บเลยมาหน้าปั๊มเนี้ยผมเห็นรถสีเหลืองผมก็เลยเฮ้ยคันเมื่อกี้นี่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุมันมันมันเกิดจากอะไรพี่แต่ว่าคนตรงนั้นเขาบอกว่ามันมีสีแดงด้วยแต่สีแดงเหมือนหนีไปได้หรือเปล่า
เขาว่าไปชนมอเตอร์ไซค์ อันนี้เราเห็นไหมว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าครับ คือพี่ดูจากข่าว
เห็นรถมอเตอร์ไซค์ครับพี่แต่แต่แต่ไม่เห็นตัวคนผมผมไม่ได้ไปถามเขาด้วยว่าคนไหนคือเจ้าของมอเตอร์ไซค์ผมแต่ผมเดินไปดูมอเตอร์ไซค์มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะพี่เหมือนเหมือนเหล็กถูกเครื่องบดอ่ะ
เขาบอกว่าไอ้คันสีดำเนี่ยพอเห็นว่าก็ไล่กันมาแหละพอออดี้ไปชนปุ๊บ โอ้โห เสียหลักก็เลยหักหลบ หมุนฟาดเข้าไป ก็เลยแบบว่าเออเกิดไฟเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเราถ่ายคลิปมา นี่คือตอนที่เราไปเนี่ยมันกำลังควันเพิ่งขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่พี่ควันมันเป็นควันขาวๆขึ้นแล้วมันเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงกาต้มน้ำอ่ะน้ำเดือดอย่างนั้นแล้วก็เป็นควันออกมาขึ้นมา
อ่า เดือดปุดๆเลย แล้วเราเจอคนขับไหมฮะ
เจอครับผมไปปุ๊บตอนแรกเขานั่งอยู่ข้างรถผมก็ลงไปด่าเขาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ลองหันไปมองในรถใครนั่งอยู่รถผมลูกผมเบาสองคนเมียผมเป้าอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเขาจะฟังเขาก็ลุกหนีไปตรงรถเครื่องเขาสีเหลือง
อ่า
อืมใช่
อันนี้ก็เลยยืนยันว่ารถมาด้วยกันนะครับ ไม่ได้แบบว่าต่างคนต่างมาแน่นอน แล้วตอนนั้นคือที่เราไปเนี่ย คือแล้วเขาเป็นอะไรมากไหม
แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาไปเอ็กซเรย์ส่วนอื่นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่สายตาที่ผมมองเขาไม่น่าจะหัก
ก็คืออาจจะฟกช้ำนิดหน่อยนะครับ
แต่ก็กลับมาอีกรอบนึงนั่นแหละก็คือผมตีรถไปรับแม่แล้วก็ตีรถกลับมาแต่ขากลับมาคือเห็นเป็นโครงสีดำๆแล้ว
ดีนะไม่มีใคร อ่า เป็นอะไรนะครับ
ใช่พี่
วันนั้นเนาะก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณคุณปอนมากนะครับ ที่มาให้รายละเอียดข้อมูลนะฮะ เราจะได้ปฏิปต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอเคครับพี่ครับขอบคุณคัรับพี่
คร บสวัสดีครับ และนั่นแหละครับก็คือภาพรวมช่วงแรกก่อนเกิดเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงกับหน่วยกู้ภัยกัน เพราะวันนี้ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ ทีมหน่วยกู้ภัยนะครับ มูลนิธิสว่างเบญจธรรมนะครับ คุณชูศักดิ์เมธาคุณากรนะครับ สวัสดีคุณชูศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณชูศักดิ์ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยครับว่าตอนแรกมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็เริ่มแรกนะครับทางหน่วยกู้ภัยมูลที่ของเรานะครับได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับจำนวนสองคันนะครับเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันนะครับ
ครับผม
ซึ่งรวมทั้งหมดเป็นสามคันครับจากนั้นครับทางหน่วยกู้ภัยของเรานะครับได้ส่งรถพยาบาลนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับก็พบผู้บาดเจ็บจำนวนสองคนนะครับแล้วก็พบรถยนต์เทสล่านะครับชนอยู่กับเสาไฟฟ้าครับตรงที่จุดเกิดเหตุที่รถเข้าไปชนครับเป็นช่วงบริเวณหน้าปั๊มพีทีซึ่งเป็นถนนคู่ขนานแล้วก็เป็นถนนที่เป็นดินครับคาดว่านะครับน่าจะหักหลบแล้วเข้าไปตรงบริเวณช่องที่เป็นช่องว่างระหว่าง
ครับ
barrier ที่สำหรับทางเข้าปั๊มพอดีครับไปทำให้ รถนั้นไม่ถูกกับ barrier ครับแต่ว่าพุ่งเข้าชนกับเสาไฟครับ
น่าจะหักหลบแล้วหมุนเข้าไปฟาดเข้ากับด้านข้างกับตัวรถ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะดูจากเหตุการณ์นะครับพอดีว่าผมได้รับวิดีโอมาจากทางสวพเก้าหนึ่งนะก็คือเห็นไฟลุกไหม้เนี่ยตอนแรกคือไปถึงปุ๊บมันลุกไหม้หรือยังครับหรือเป็นยังไงฮะ
ขั้นขั้นต้นเนี่ยครับเจ้าที่รถพยาบาลของเราที่ที่ไปรับคนเจ็บนะครับได้สังเกตเห็นกลุ่มควันครับแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นเพียงแค่การช็อตของระบบไฟก็จึงจึงขอเจ้าหน้าที่สนับสนุนนะครับทีมดับเพลิงของมูลที่สว่างจะทำนะครับเข้าไปช่วยเหลืออีกหนึ่งทีม
อืม ครับ แล้วตัวคนขับนี่คือ
เพียงกลุ่มควันกับประกายไฟเพียงเล็กน้อยครับทางเจ้าที่ก็ได้ใช้ถังเคมีดับเพลิงนะครับในการฉีดเข้าระงับเหตุครับ
อ๋อมีประกายไฟเล็กน้อย ครับอ๋อก็คือ
หลังจากนั้นเจ้าที่ได้ประเมินเหตุการณ์แล้วครับว่าไม่สามารถดับได้ครับ
ครับครับ ครับ
ก็จึงร้องขอทีมรถดับเพลิงครับแล้วก็ทีมดับเพลิงของเทศบาลเมืองสมุทรสงครามครับใช้น้ำในการฉีดครับก่อนหน้านี้คือตัวเจ้าของรถนะครับได้ได้ออกจากตัวรถโดยปลอดภัยอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้โทรสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของรถในการตัดระบบไฟของทางบริษัทครับ
ก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยต้องยังไงบ้างคือเขาก็เลยโทรถามทางบริษัทที่นำเข้ารถเข้ามาแล้วก็คือตัวสภาพเขาไม่ได้บาดเจ็บหนักเนาะมีแอร์แบ็กอะไรกันกระแทกเรียบร้อยถูกไหม
ต้องยอมรับว่ารถรถรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยภายในตัวรถนี่ค่อนข้างที่จะสูงครับ
อ่า
ก็ได้รับความบาดเจ็บเล็กน้อยครับจากการกระแทกครับ
ตอนที่ลำเขาออกมาก็คือยังมีแค่ควันไฟถูกไหม
ใช่ครับยังมีเพียงแค่กลุ่มควันเพียงเล็กน้อยครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้นนี่นานไหมครับกว่าที่มันเริ่มลุกไหม้ ขึ้นมาเป็นเปลวเพลิงที่เห็นนะฮะ
ก็ ก็เพียงชั่วพริบตาแค่นั้นเองครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีไฟก็เริ่มโหมหนักขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รอทีมดับเพลิงของเทศบาลเมืองมาครับเราก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้น้ำกันอยู่พักใหญ่ครับ
อ๋อ
ก็ยังหาสาเหตุและยังหาจุดต้นเพลิงไม่ได้ครับว่าเกิดจากอะไรครับทางทีมเราเนี่ยครับได้ได้ถอยถอนกำลังออกมาครับแล้วก็โดยการสรุปและวางแผนกันครับว่าเราจะใช้วิธีไหนคือต้องยอมรับว่าตัวตัวรถยนต์เทสลาโมเดลเนี่ยครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ใหม่มากสำหรับเจ้าหน้าที่ครับแต่ว่าในขณะนั้นน่ะเราก็เลยได้ข้อมูลมาว่าแบตเตอรี่อยู่ด้านใต้ท้องของรถครับ
อ่า ครับ อ่าแล้วทำไงต่อ
โดยมีแผ่นเหล็กเนี่ยเป็นแผ่นกันอยู่
ครับ อ่าครับ
เราก็เลยเอ่อร้องขอรถยกเนี่ยครับใช้สลิงเกี่ยวทางด้านโครงบนหลังคาครับแล้วก็พลิกรถ ให้ตัวด้านแบตนะครับหงายขึ้นครับหลังจากที่ด้านได้ได้หงายรถขึ้นแล้วเนี่ยครับเราก็ได้ใช้น้ำนะครับฉีดตัวที่เป็นแบตเตอรี่นะครับเพื่อเอ่อลดลดความร้อนแล้วก็
แบตเตอรี่อ่าครับ อ่า
สกัดเปลวเพลิงเนี่ยครับ
ครับก็เลยสุดท้ายฉีดน้ำดับนี่ใช้เวลานานดับนานไหมฮะกว่าจะดับหลังจากพลิกไป
ก็ ชั่วโมงเศษๆนะครับกว่าจะดับครับแล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับ
ครับ
หลังจากที่แสงเพลิงสงบเหลือแต่กลุ่มควันเนี่ยครับเราได้ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะครับในการเปิดแผ่นกันแบตเตอรี่ใต้ท้องที่ความเหล็กของหนาเนี่ยหนาพอสมควรครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะ จะดูว่าไอ้ช่องบรรจุบรรจุแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยครับความร้อนเนี่ยออกหมดหรือยังแล้วก็เพลิงที่อยู่ด้านในเนี่ยครับหมดหรือยังครับเพื่อความปลอดภัยครับ
อ่า อ่า ครับโอ้โหเป็นชั่วโมงนะครับโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้ก็ขอบคุณทีมงานมากนะครับที่เข้าไปดับเนาะแล้วก็เห็นเลยว่าวันนี้พอรถยนต์ไฟฟ้ามันเป็นของใหม่นะครับเรื่องของการกู้ภัยในการเกิดอุบัติเหตุมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นสิ่งพวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับโอ้โหยังไงก็ขอขอบคุณคุณชูศักดิ์เมธาคุณากรนะครับจากทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับเรา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ได้เลยครับโอ้ขอบคุณเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการรับมือสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับวันนี้ผมขออ้างอิงในฝั่งอเมริกานะว่าอเมริกาเองก็เป็นประเทศที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดนะครับซึ่งวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับก็คือคนที่มีความรู้และใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับเป็นแอดมินเพจ
ขอบพระคุณครับ
อี วี Thailand นะครับอ่านั่นก็คือคุณชัยนะครับเย
สวัสดีค้รับ
ครับโอเค
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องแบบว่าโหต้องมาคุยกันเพราะว่าเรื่องประเด็นเนี้ยเขาเรียกว่ามันสั่นคลอนความเชื่อมั่นนะครับในรถการอยากจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะบ้านเราที่มันเป็นเรื่องใหม่ในเมืองไทยนะครับก็เลยอยากจะคุยอ้างอิงของฝั่งอเมริกากันหน่อยนะครับเออในเคสของฝั่งอเมริกาเองเนี่ยพอเวลามันเกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขามีขั้นตอนกันยังไงเอาก็เกิดไหม้ก่อนหรือเปล่ามันเกิดไหม้บ่อยไหมยังไงบ้างนะครับอยากให้ใช้เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ผมว่าไม่น่าจะถึงสิบ สิบเคสนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาสำหรับเทสลาแต่แต่ปัญหาคือพวกนักดับเพลิงอะไรที่อเมริกาตอนแรกๆเขาก็จะไม่ค่อยมีความรู้มากครับเหมือนเขาก็ไม่สามารถจะดับไฟได้แต่พอหลังๆเหมือนเทสลาเขาก็ออกแบบว่าเป็นเออเป็นเหมือนแบบวิธีสอนแบบเออ
เออ ครับ ครับครับ
train ว่าเออถ้าเกิดไฟไหม้รถอะควรจะดับยังไงหรือว่าอะไรเหมือนเขาทำเป็นข้อมูลเป็นเอกสารแบบข้อมูล
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเอกสารข้อมูลอ่าครับครับ
ใช่ครับ อันนี้เขาก็จะบอกวิธีว่าจะดับไฟยังไงครับถ้ารถไฟไหม้ก็ก็คืออย่างอย่างแรกคือต้องมีน้ำเยอะๆเลยแบบว่าเนี่ยเขาบอกสามพันถึงแปดพันแกลลอนเตรียมรอไว้เลยแต่แต่ถ้าไม่มีน้ำก็สามารถใช้เหมือนแบบไอสารเคมีไอคาร์บอนไดออกไซด์ครับแบบ
อ่า
dry ก็คืออันนั้นใช้ใช้แทนได้แต่เขาไม่แนะนำให้ใช้โฟมอะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือพลิกรถเอ่อให้แบบตะแคงข้างหรือว่าถ้าถ้าเกิดไฟไหม้ที่ตรงตัวแบตเตอรี่นะครับจะได้ฉีดแบบได้เต็ม
ครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเท่าที่เคยคุยกับบริงมาเนี่ยน้องบริงเคยทำเรื่องของตรงที่ไฟไหม้เชฟวี่โบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเครื่องมือในการหาอ่าเขาเรียกว่าตัวสแกนความร้อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นปฏิกิริยาเคมีถูกไหมตรงไหนที่มันเกิดความร้อนนั่นคือต้นตอของเพลิงนะครับอันนี้เขาเขาสแกนเลยนะหาว่าเฮ้ยจุดไหนไฟความร้อนมันอยู่ต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนก็ฉีดไปตรงนั้นเพราะว่าการที่มันเกิดไฟไหม้มันคือการสะสมของความร้อนในแบตเตอรี่
ๆครับ คนส่วนใหญ่ยังคิดว่ารถรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับติดไฟง่ายกับรถยนต์น้ำมันคือแต่แต่ความจริงแล้วอะรถยนต์น้ำมันก็ติดไฟ
อ่า
ง่ายเหมือนกัน ยิ่งเป็นน้ำมันด้วยเอออย่างมันมีสถิติที่อเมริกาครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับไฟไหม้น้อยกว่ารถยนต์น้ำมันถึงแบบสิบสองเท่านะครับคือทุกวันนี้มันมีรถยนต์น้ำมันอย่างที่อเมริกาไฟไหม้อยู่อยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วแต่มันไม่เคยเป็นข่าวครับแต่พอมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่ใหม่แล้วโดยเฉพาะแบบเทสลาอย่างเงี้ยคือ
ครับ อ่า ครับ อืม
คนแบบชอบแบบประโคมข่าวสื่อต่างๆประโคมข่าวคือคือเวลาถ้าเทสลาไฟไหม้คันหนึ่งเนี่ยคือจะเป็นข่าวทุกเอ่อสำนักเลย
เคยมีบางเคสไหมที่แบบว่าถ้าเขาดับไม่ถูกแล้วเออมันไหม้แบบนานสุดเท่าไหร่
ก็มีแบบว่าเออ คือเขาฉีดดับไปแล้วใช่ไหมครับเขากำลังจะแบบเออลากรถเนี่ยขึ้นรถลากนะกลับมาไหม้ใหม่อีกแล้วแล้วพอรถลากลากเสร็จแล้วไปจอดอยู่เป็นที่สุสานสุสานรถอะสุสานรถอะพี่กลับมาไหม้ใหม่ก็มีอะครับแบบห้าวันไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับ แสดงว่าพอเจออย่างนั้นเนี่ยทางอเมริกาเขาตื่นตัวแค่ไหนเรื่องการ training ใน
มีครับก็นอกจากเอ่อข้อมูลที่เอ่อเทสลาให้มานะครับไอ้นั้นเราก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นเหมือนแบบเว็บไซต์ของแบบเอ่อแผนกดับไฟโดยเฉพาะครับเหมือนเขาก็จะเปิดสอนแบบเป็น training ออนไลน์แล้วเขา safety สำหรับ electric vehicle อะแบบ อี วี รถ อี วี เนี่ยต้องทำยังไงอันเนี้ยก็จะเป็นคอร์สแบบว่าเสียประมาณยี่สิบหกเหรียญนะครับ
อ่าเนี่ยตั้งแต่วิธีทุบกระจกตรงไหนตัดได้ทุบไม่ได้ตัดตรงไหนง้างตรงไหน
คอร์สนี้ สอน พวกนั้นดับเพลิงที่อเมริกาเขาเขาคือเขาเขาถนัดแล้วครับคืออย่างอย่างเคสล่าสุดที่ที่ตายสองคนที่เท็กซัสอะครับรถรถก็ไฟไหม้เหมือนกันนะแล้วเขาเหมือนเขาใช้เวลาแค่สามนาทีในการดับแค่สามนาทีครับ
สามนาที
อืมแล้วก็แล้วก็คนคนคนที่ดับเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาแบบ train มาแล้วอะครับ
แล้วทางน้องใช้เองมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายกับทางบ้านเราบ้างไหม
ครับก็จะฝากเอ่อคนที่นำรถเอ่อเข้ามาโดยเฉพาะรถเทสลาแล้วก็กู้ภัยนะครับว่าควรจะศึกษาพวกข้อมูลเอ่อของของเทสลาที่เรื่อง first responder นะครับว่าว่าวิวิธีดับไฟยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยควรจะศึกษาว่าวิธีตัดวงจรไฟฟ้าหรือว่าเพื่อเพื่อที่ที่ว่าจะได้ช่วยคนบาดเจ็บในรถได้เอ่อเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพหรือว่าดับไฟได้เร็วขึ้น แล้วก็เออ
แน่นอนครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ร่วมกับเอ่อบิงแบบอาจจะช่วยแปลเอกสารพวกนี้ให้
โอ้ยินดีเลยครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่จะช่วยกระจายเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยกระจายข้อมูลให้กับ
ครับ
dealer รถนะเพราะผมคิดว่าเราอยากให้มันเกิดสังคมของรถยนต์ไฟฟ้าเกิดขึ้นในบ้านเราอะไรคือสิ่งที่พวกเราทำได้นะครับกำแพงด้านภาษากำแพงด้านความรู้ความเข้าใจนะก็เราก็จะเอามาอธิบายให้เข้าใจทำให้มันเข้าใจง่ายๆเพื่อที่จะเข้าใจใช้สิ่งใหม่ได้อย่างปลอดภัยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องใช้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอยากบอกเลยว่าอย่างยังไงนะครับสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเข้ามาแน่นอนถ้าตราบใดที่มนุษย์ยังอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนะฮะใครคิดเห็นยังไงสำหรับคลิปนี้นะฮะก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรความคืบหน้าเดี๋ยวเราก็จะเอาข้อมูลมากระจายกระจายให้กับคนให้ได้ประโยชน์กันนะครับเจอกันใน อี พี หน้านะครับ